เกือบจะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ยังมีเพลง ก่อนถึงพระจันทร์เนี่ยเราอยากจะชวน น่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงชาติของ ไม่ว่าจะ นึกถึงเพลงสำเนียงจีนที่เป็นจีนป๊อปรุ่นใหม่หนีไม่พ้นเพลงนี้นะครับ เพลงของ คุณเติ้งลี่จินนะครับ ซึ่งรู้จักกันในชื่อของเถียนหมีมี่นะเทียนมีแต่ธูปไม่มีเนี่ยของเดิมเขาเป็นเพลงจากประเทศแถวแถวเนี้ยแหละเพื่อนบ้านเรา มาเลสิงคโปร์ อินโดแล้วแต่ว่าใครจะเคลมว่าใครเป็นเจ้าของนะฮะก็เป็นการเดินทางของ คนจีนนะจากแผ่นดินใหญ่ล่องผ่านทะเลจีนใต้มาแถวคาบสมุทรมาลายู แล้วก็จดจำกันมาเป็นร้อยปีแล้วในชื่อของดายูสัมปัน สัมปันคือชื่อเรือนะครับเรือสัมปั้นที่เราเรียกกันเนี่ยแหละนะฮะส่วนดายูคือพายเรือนะครับก็เป็นการเดินทางของกลุ่มบรรพบุรุษของชาวจีนในอดีตที่มาตั้งรกรากกันอยู่ในพื้นที่อุษาคเนย์นะแล้วก็เป็นบทเพลงที่ทำให้ดินแดนแถวนี้นะอย่างน้อยเราได้เห็นการเติบโตของ ทั้งวัฒนธรรมเศรษฐกิจสังคมนะฮะที่คนจีนพ้นทะเลเขาเอามาฝากนะครับ อยู่ไปอยู่มากลายไปเป็นบทเพลงที่คุณเติ้งลี่จินนะฮะเอาไปขับร้องบันทึกเสียงคือเถียนหมี่มี่นะครับก็เป็นความหวานของน้ำผึ้งนะครับเป็นเพลงของความรักไป
甜蜜蜜，你叫的甜蜜蜜，当当，好甜，在风里还在。甜蜜蜜，มองมาตรงนี้ พร้อมกัน 只你。
เทียนนั้นมีเอานี่กัน พอเทียนมีธูปมีไม่ขีดไม่มี แล้วกูจะทำอย่างนี้ Slow one two three เนื้อจีนนะฮะ original มานะครับพร้อมนะครับ original นะครับ เข้าท่อน B นะฮะท่อน B นะฮะ คิดซะว่าเป็นคอนเสิร์ตท่านเองนะครับยืนร้องก็ได้เต้นก็ได้นะครับจะระบำรำฟ้อนได้หมดเลยนะครับเพลงนี้นะฮะ พร้อมนะ เทียนมี เทียนมี แต่ธูปไม่มี พอเทียนมีธูปมี ไม่ขีดไม่มี แล้วกูจะทำอย่างไร ต้องจุด เทียนจูจี เทียนที่ทำน้ำมนต์ไว้พรมปะผี อันนั้นเราไม่เอาเพราะเรากลัวผี พบเทียน แล้วสิ ได้โรแมนติกสักที อ้าวเทียนไม่มี ดับไฟเทียนก็ไม่มี มีมากมากมายเอาขายหน่อยสิ ยังไม่ได้ จุด อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง ต้อง จุด เทียนจูจี ผมบอกแล้วอาจารย์เพลงเนี้ย
โอ้ใช้ได้
ผมอายเขาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนั่งบนอ่ะ
ฮะ
อาจารย์มาเขาเป็นอาจารย์จีนมาเล่นเลยร้องเองเลย
หัวเฉียวหัวเฉียว
ใช่แล้วเราเป็นแบบบ้านอีสานอยู่บ้านอีสานใช่ป่ะ
ทีหลัง
เป็นคนขอนแก่น
ไอ้ตอนเย็นที่พูดว่าเราร้องเล่นๆกันไม่เหรอเนื้อตะกี้เนี่ย
โอ้โตใช่ครับเอาจริงเอาจริงเอาจริง
แต่เอาจริง เอาจริง
ฮะ
เอาจริงครับ
เอาจริงเหรอ
จริงครับ
ทีหลังไม่ต้องซ้อมมันก็ได้นะ
ครับ เอาจริงจังเดี๋ยวเพลงต่อไปนี้จริงจังครับจริงจังแล้วนะฮะ
จริงจังแล้ว